สำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับจะมีดวงดาวโคจรโยกย้ายราศีอยู่สามดวงนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์โคจรโยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบห้าดาวอังคารนะครับเข้าสู่ราศีมีนเป็นจุลจักรในวันที่สิบเจ็ดมีนาและสุดท้ายคือดาวพระศุกร์นะครับจากเดิมที่เคยเป็นอุด นะครับจะลดทอนกำลังตัวเองลงเข้าสู่ราศีเมษมีตำแหน่งเป็นประนะครับในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมจะส่งผลในภาพกว้างของสิบสองลัคนาราศีดังนี้ครับ สำหรับลัคนาสถิตณราศีมิถุนนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องราวของคุณนะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ โอเคนะครับจากเดิมที่ผ่านมานั้นนะครับมีอุปสรรครุมเร้าแต่รอบนี้ ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหน้าที่การงานหรือเรื่องราวของความรักต่างๆนะครับ เป็นไปในจังหวะที่ประสบความสำเร็จนะครับผมตำแหน่งไหนที่คุณได้มุ่งหมายเนี่ยผมว่าโอกาสดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันเกิดสุริยุปราคานะครับอยู่ที่ราศีเมษอาจจะกระทบกระทั่งเรื่องราวต่างๆของคุณบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอาจต้อง ตรวจเช็คตรวจสอบนิดนึงนะครับรวมไปถึงอาจจะมีคนมาใส่ความท่านนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาตอนนี้จรเป็นเกษตรคุณจะมีสติและสามารถแก้ไขปัญหาให้เรื่องราวผ่านไปได้นะครับก็ขอให้อดทนใจเย็นๆนิดนึง รวมไปถึงนะครับ ในเดือนนี้ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอาไว้บ้าง นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของไมโครไมเกรนหรือว่าเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวเกิดขึ้นนะครับพอฟังตรงนี้เอ๊ะทำไมมันดูร้ายแต่จริงๆมันเริ่มดีนะครับเรื่องของความรักนะครับจากเดิมที่ผ่านมาดูมีอุปสรรครอบนี้เริ่มเป็นตัวจริงชัดเจนขึ้นหรือเริ่มจะเคลียร์กันได้ดีขึ้นนะครับต่อมาคือเรื่องราวของการงานก็เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่าปีนี้ตลอดทั้งปีถือว่ามุมดีเรื่องงานมากนะครับเรื่องราวเริ่มได้รับการยอมรับเริ่มพิสูจน์บททดสอบเริ่มผ่านโปรมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับอันนี้ก็คือบทสรุปของลัคนาราศี มิถุนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ